สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นครั้งแรกสำเร็จจนได้สำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงหลังปูพรมถล่มใส่อาเบไลป์ซิกคู่ต่อกรจากเยอรมันไปแบบไม่มียั้งตีน3-0 และวันนี้นะครับผมขอบสนาม SPECIAL ขอเลี้ยวมาเล่า4ประเด็นเด็ดหลังเกมนัดนี้เราเอามาฝากกันทุกข้อ เริ่มจากไลป์ซิกเริ่มต้นได้ดีก่อนเกมจะเริ่มนะครับตามหน้าเสือแล้วอาเบไลป์ซิกถูกมองว่าเป็นรองปารีสอยู่เยอะมากเพราะการได้เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศก็ถือว่าค่อนข้างพลิกล็อกสุดๆแล้วแต่ทว่าพอเอาเข้าจริงช่วงเริ่มต้นเกม10นาทีแรกก่อนโดนยิงขึ้นนำไลป์ซิกทำได้ดีทีเดียวต่อบอลครองเกมหาจังหวะจบแต่ทว่ายังฉวยโอกาสยิงขึ้นนำไม่ได้สุดท้ายก็มาพลาดเสียฟรีคิกในกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายคอนลาดไลเมอร์ไปทำฟาวใส่เนม่าและก็เป็นอังเคลดีมาเรียที่โยนเข้าไปให้มาควินยอสเทคตัวโขกเข้าไปอย่างสวยงามประเด็นที่2พอพลาดแล้วโดนนำไหลเลยหลังจากออกโดนนำตั้งแต่ไก่โห12นาทีแรกไลป์ซิกก็เหมือนจะสติหลุดเพราะแม้จะพยายามทำเกมรุกบุกเข้าใส่เพื่อทวงประตูตีเสมอแต่ทว่ามันก็ไม่เฉียบขาดแถมยังจะโดนปารีสที่ตัวผู้เล่นโคตรจะดีกว่าสวนกลับเข้าใส่แต่ละทีมีสะอึกเกมก็เปิดแลกกันพอสมควรแต่เป็นทางฝั่งปารีสที่ดูได้น้ำได้เนื้อซะมากกว่าและสุดท้ายก็ไม่ได้ประตูที่2ออกนำห่างในช่วงท้ายครึ่งแรกจากจังหวะที่เนม่าเหมือนจะจับบอลลั่นแต่มันดันหลุดเข้าทางอังเคลดิมาเรียยิงลอบเป้าเข้าประตูไปจบครึ่งแรกปารีสนำห่าง 2-0 ทำเอาแข้งไลป์ซิกออกอาการถอดใจอย่างเห็นได้ชัดประเด็นที่3ขาดแวนเนอร์ไปไร้คนยิงอย่างที่บอกกันไปครับว่าจริงๆแล้วไลป์ซิกเองก็ทำเกมรุกบุกเข้าใส่ปารีสได้ดีทีเดียวเกมนี้มีโอกาสยิงได้ทั้งสิ้น15รอบซึ่งมากกว่าปารีสเสียด้วยซ้ำแต่ทว่ามันตรงกรอบแค่3ครั้งซึ่งส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าไลป์ซิกเกมนี้ไม่มีกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติอย่างติโมแวนเนอร์ที่สโมสรปล่อยให้เชลซีไปด้วยค่าตัวเฉียด50ล้านปอนด์ยูซุฟโฮเซนไม่ใช่หัวหอกชนิดโป้งปิดบัญชีเช่นเดียวกับเอ็นคุนคูและดานิเอลโอโมสุดท้ายมันก็เลยทำให้ไลป์ซิกทิ้งขว้างโอกาสของตัวเองออกไปเนื่องจากไร้กองหน้าตัวเป้าอย่างแวนเนอร์นี่แหละครับประเด็นต่อมาอังเคลดิมาเรียพระเอกในเกมนี้ที่ทำให้ปารีสชนะสบายหายห่วงก็คงเป็นใครไปไม่ได้แล้วนอกจากอังเคลดิมาเรียแนวรุกทีมชาติอาร์เจนตินาที่นัดนี้ท็อปฟอร์มเสียเหลือเกินยิง1จ่าย2มีส่วนร่วมกับทั้ง3ประตูที่ปารีสทำได้ในนัดนี้และมันก็ทำให้เจ้าตัวมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้ว8เม็ดในการลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้นั่นคือยิง3จ่าย5เทียบเท่ากับเมื่อซีซั่น2013ที่เขาคว้าแชมป์ UCL กับเรอัลมาดริดและดิมาเรียนะครับผมยังมีอีกสถิติที่ดีมากนั่นคือยามใดที่ดิมาเรียยิงประตูได้ในแชมเปี้ยนส์ลีก17นัดหลังสุดต้นสังกัดของเขาจะไม่แพ้เลยครับหลังจาก17นัดที่ผ่านมาพี่แกชนะ15เสมอ2ถือว่าเป็นสถิติที่สุดยอดจริงๆนะครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่าสุดท้ายแล้วปารีสจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ